เกลียดตอนตลอดเลย
เขาต้องเจาะแล้วก็ไปแช่น้ำไว้ แล้วก็ค่อยมาสับ
โขลกพริกไทยดำเพิ่มอีกนิดหน่อย
วันนี้ทำเมนูอะไรครับ
ไก่อบ น้ำผึ้ง
ทำเป็นมังสวิรัติ
ครับผม
นี่มีหอมหัวใหญ่
มีหอมหัวใหญ่สับละเอียดมีตะไคร้แล้วก็มีรากผักชีนะครับ แล้วก็มีพริกไทยดำเนาะโขลกนิดหน่อย ไม่ต้องละเอียดมากนะครับโขลกพอแตก
เดี๋ยวมาลองดูตอนหมัก
ครับ ทีนี้เราก็จะมาผัดเครื่องกันนะครับ ใส่น้ำมันมะกอกลงไปนิดนึงเพื่อเพิ่มสีสันนะครับก็ใส่ลงไปเลยนะครับ เอาให้หอมนะกลิ่นพริกไทยดำกลิ่นรากผักชีกลิ่นหอมก็จะได้ขึ้นพร้อมกันทั้งหมดเลย
แบ่งกันขึ้นทีละอย่างไม่ได้เลย
ไม่ได้ครับ มันต้องขึ้นพร้อมกัน
อื้อหือขนาดนั้นเลย
ถูก
ผัดให้มันหอมก่อน
ใช่ครับ
แล้วก็เอาไปหมัก
ใช่ครับ แล้วเราค่อยเอาไปใส่หม้อพร้อมอบ
อืม เดี๋ยวรอดูตอนอบ
รอดูก่อน
ฉีก
ครับ ทีนี้เราก็ไก่แล้วก็เตรียมไว้เสร็จแล้วนะ ครับหั่นเตรียมตัวเรียบร้อยแล้วพอดีคำแล้วก็ใส่เครื่องปรุงที่เราผัดมาใส่ลงไป
พอดีสองคำ
นะครับ
ไม่อยากได้พอดีคำ
กวน
ขอบคุณ
กวนดังแก้วเครื่องปรุงก็จะมีสิ่งที่ขาดไม่ได้ขมิ้นนิดหน่อย
สีมันจะได้สวย
ใส่แค่เอาสีเฉยๆนะครับเราไม่ได้เอาอะไรมากมายตามด้วยผงปรุงรสนะครับ ใส่ลงไป นิดหน่อย น้ำตาล เขาจะออกหวานนิดๆนะครับ
น้ำตาลนี่จะใส่แค่แบบตัดรสนิดหน่อย เพื่อให้มันกลมกล่อม
ตัดรส แล้วก็เกลือนะครับลงไปตามด้วยซอสเห็ดหอมนิดนึง เดี๋ยวเอาถั่วดินแป๊บเราก็จะใส่ถั่วลิสงลงไปอีก เพิ่มเติมลงไปเลยนะครับตามด้วยใบมะกรูดใส่ลงพร้อมทีเดียว ถึงจะมีกลิ่นหอมอย่าลืมฉีกก่อนนะ
เพื่อให้น้ำมันหอมระเหยมัน
ออกมานะครับฉีกก่อน เราก็จะเพิ่มน้ำต้มนะครับ น้ำ
น้ำอุ่นนิดนึง
น้ำเปล่านิดนึงลงไปให้ตัวหมูปั๊บทำการคลุกเคล้านี่เนาะนี่เนาะ
นี่มันก็จะหอมกลิ่นมะกรูด
จะหอมกลิ่นมะกรูดขึ้นมาเพิ่มอีกนะครับ
เดี๋ยวดูหลังจากอบละ
แล้วเราก็จะเอาไปตั้งไฟกันหลังจากที่เราไปทำการอบกับหม้อนะครับ ที่เตาเตาแก๊สเสร็จมาได้แบบนี้แล้ว
อืมน้ำมันยังเต้นตึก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 
อกไก่สไตล์บ้านทุ่ง <laughs> ขอบคุณครับ จากสาธิตการทำโดยเรียวอัคเดชนะครับ จากเพจเจและมังสวิรัติbyเรียวนะครับ แล้วก็จากกลุ่มเจและมังสวิรัติทำง่ายนิดเดียวนะครับ
ครับ ขอบคุณคุณอัคเดชพันพรมมาครับ.
ขอบคุณครับ